ทีเคโพลิสว่ะ โพลิสว่ะ เอาวะ
แค่
เย้เราเต็มเลยว่ะ
นี่
เนี่ย
ขี่ไงวะ
แค่
เอา มึงดูรถตำรวจเอา
<laughs> ไม่ไม่ไม่อ่ากดทางรูปรู้แล้วแล้วมาทำ
นั่นแหละฉันจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามมานะ
กูหลุดแบบ
ฉันบอกเลยว่ามันมีมอเตอร์ไซค์ด้วยสร้างมา
อ๋อเหรอ เอาอย่ารั้วเต็มเลย
มอเตอร์ไซค์ลูกพ่ออะไรเพื่อนมอเตอร์ไซค์ลูกพ่อมา แล้วล่ะฉันขี่ไม่ได้อะไรวะ
เนี่ ย
ปั๊บ
มี
คนละมอเตอร์ไซค์
อะไรวะ
มี เลือเหลือเลือเหลือคนวิ่งนะแม่อะตุ๊บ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 ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขี่เลย
ไอ้เหี้ยรถหรือเต่าวะ อยากรู้จริงเถอะ
<laughs> คนช้าเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เล่นไม่ออกอะเล่นเขาเล่นยากอะ
เยสมีโรงพยาบาลด้วย
ใช่ใช่
เพื่อน พวกนายอยู่ไหนกันเนี่ย
เยสผมอยู่
อยู่ หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
หน้าโรงพยาบาลครับ
ตั้งอยู่อะไร
วัดใช่ไหม
อยู่กับคน
น่าจะอยู่หน้าวัดนะ
เนี่ยผมอยู่
ตามไป
กับสกินคาร์บอนอะ
ผมเองสกินคาวบอยผมเอง
อยู่กับสกินคาร์
เพื่อนด้านหลังจะอยู่นี่เพื่อน
อ๋อ
เพื่อนด้านหลังเพื่อนฉันมาแล้วเพื่อนด้านหลัง เพื่อนด้าน
ไหนวะ
หลังไม่อยู่ที่ไม้
มองไม่ดูละ
แนะนำสถานที่หน่อยไอ้หนุ่มแนะนำสถานที่หน่อย
อันนี้ไม่ได้
ใครเจ้าของห้องวะ
ไปทำบุญที่หมายถึง คุณหมายถึงวัด
เพิ่งเล่นเพิ่งผมเพิ่งหัดเล่นอะเล่นไม่เป็นอะ
ฉันก็โดดไปหา
<laughs> ไอ้สัส
ไม่ผมอยู่ข้างๆพี่เลยอะ
อันนี้ไม่ได้วัด ที่หมายถึงคุณหมายถึงวัดวัด
เฮ้ยมึงแนะนำมึงก็รอกูด้วยไหนคนไหน
มันจะอยู่นี่
ไปพาไปดิ
ขอไปจอดรถก่อนนะเพื่อน รถก่อนอันนี้รถฉัน โอเค ที่ฉันให้รู้คุณด้วยผม
เย้ คนเหมือนเลย
เจโด
เพื่อน ฉันเจอไฟฉายด้วย
อ่า
นี่รูปบ้านเหรอเพื่อนมีไฟฉาย อะไรวะเนี่ยรถถังเหรอ
เฮ้ย
ฮะไหนไหนทางไหนไหนรถถังไหน
ในรถถังวะ
เออไหน
เพื่อนกดที่รูปบ้านดิ มีของเยอะไม่มีนาคีด้วย
แบบบินไป
ฉันจะเจอนาคีด้วย
ใครวะ
เพื่อน คนนี้เพื่อนดูดิ
ไหนวะ
คีด้วย
เอ้ยอันนี้คืออะไรบวชแต่งงานเหรอ
จะเจอนาคีด้วยเพื่อน
เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เจอนาคี
ไอดำดำนี่มันคืออะไรอะสนามบาสเหรอ ทำไมมันเหมือนสนามบอลจังวะ
ไหนวะ อ๋อเนี่ยเหรอ
น่ะไอดำดำไอดำดำอะ
เฮ้ยหัวหน้าห้องเฮ้ยฮัลโหลมึงทำอะไรเนี่ย เอาของไม่ได้
อ้าวรู้